สวัสดีครับ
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 วันนี้ก็เป็นภารกิจเอาลูกๆมาโรงเรียนแทนคุณแม่นะครับ เพราะว่าคุณแม่วันนี้ไปอยู่เวรเช้าครับ ใช่ไหมคะ <laughs> หนูมาโรงเรียนกับใครคะ
ป๊าป๊า
อุ้ยไพลินมาเรียนกับใครคะ โอ้โหแบบว่า ค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาทำอะไรอยู่คะ
หนูกำลังกินไส้กรอก
อาหารเช้าหรือเปล่าคะ
อาหารเช้า
อร่อยไหมคะ
อร่อย
ไส้กรอกใส่อะไรคะ
ใส่นม
ใส่อะไรนะ
ใส่นม
ใส่นม กินกี่อันคะ
สองอัน
สองอัน อันกี่บาทคะ
5 บาท
5 บาท 5 บาท2อันเป็นเท่าไหร่
เป็น10 บาท
โอ้ เก่งจังเลย โอเค ทำตามปิ๊งปิ๊งหน่อย ปิ๊งปิ๊ง บ๊ายบาย
บาย
เจอกัน
ค่ะ วิ่งไป
อร่อยไหมคะ โอ้โห
ก็ไปเลย
ยังไงนะแกกินยังไงคะ อาหารเช้าใช่ไหมลูก
อาหารเช้า
อาหารเช้า กินกี่ชาม
ก็ยังก็
<laughs> กินโชว์หน่อยแล้ว กินโชว์หน่อยแล้ว <laughs> ดูพี่เหรอ
นี่จับพี่เปล่า
จับพี่เปล่า ปิ๊งปิ๊ง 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 <laughs>